สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปอาคาร Ocean Tower 2 เพื่อร่วมงาน One Day Seminar กันค่ะสำหรับวันนี้นะคะจอยรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ ก็จะขออนุญาตมาซื้อเครื่องดื่มกันก่อนที่จะขึ้นอาคารไปเพื่อเตรียมตัวก่อนงานสัมมนานะคะ เมื่อมาถึงตึกแล้วเราสามารถที่จะแลกบัตรแล้วก็มาขึ้นลิฟต์โซนที่จะขึ้นมาชั้น 20 เพื่อที่จะไปที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทอะโทมี่กันนะคะสำหรับแต่ละท่านที่เดินทางมานะคะ ก็คงจะรู้สึกสะดวกสบายโดยเฉพาะอย่างยิ่งแต่ละท่านที่อยู่ในเส้นทางรถไฟฟ้าเหมือนกับจอยนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าสะดวกมากๆเลยนะในการที่จะมางานสัมมนาของบริษัท มาถึงที่บริษัทของเราแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคักมากๆ ซึ่งตอนนี้เริ่มที่จะมีการลงทะเบียนกันแล้วนะคะ หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเราจะได้สายรัดข้อมือค่ะ เพื่อเป็นส่วนในการไปชิงรางวัลนะคะ ในห้องสัมมนา แล้วก็จะมีจุดบริการนะคะ เครื่องดื่ม มุมกาแฟนะคะ แล้วก็สำหรับเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้รับขนมแล้วก็น้ำดื่มมาแล้วนะคะ ก็สามารถเข้ามานั่งในห้องสัมมนาได้ ซึ่งตอนนี้นะคะบรรยากาศคึกคักมากเลยทีเดียว เพราะว่ากำลังจะเริ่มงานแล้วนั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาในการเตรียมตัวสักเล็กน้อยก่อนที่จะเริ่มงานสัมมนา วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าคึกคักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราได้มีแขกรับเชิญพิเศษในตำแหน่ง Royal Master ซึ่งเดินทางมาบรรยายพิเศษจากเกาหลีใต้เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถ้าหลาย ๆ ท่านที่รับชมงานสัมมนากันอยู่ ก็จะเห็นว่าในแต่ละครั้งนะคะ เรามีการถ่ายทอดผ่านช่องทาง YouTube Atomy ประเทศไทยค่ะ แล้วก็ในแต่ละครั้งนะคะ วิทยากรแต่ละท่านที่มาบรรยายเนี่ยก็จะมีความหลากหลายมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ ให้ข้อมูลทั้งในส่วนของบริษัทเอง ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของแผนการสร้างรายได้ของธุรกิจอะโทมี่รวมไปถึงการแบ่งปันประสบการณ์ในการทำธุรกิจด้วย สำหรับจอยนะคะ ในฐานะที่เป็นพิธีกรงานสัมมนาของบริษัทมาหลากหลายครั้งเนี่ยก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ เอาล่ะสำหรับในช่วงที่มีช่วงแวบๆที่สามารถปลีกตัวมาได้ จอยก็ขออนุญาตมาเบิกของสักเล็กน้อยที่จุดบริการ Pick Up Center นะคะ เป็นจุดบริการเบิกของ และก็จะกลับไปในช่วงไฮไลท์สำคัญค่ะสำหรับวันนี้เราได้รับเกียรติการบรรยายจาก ผู้ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Star Master ด้วยนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแฟนคลับของท่านเนี่ยมา รอรับชมนะการบรรยายเนี่ยอย่างล้นหลามเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าสมาชิกที่นั่งอยู่ในห้องสัมมนาตอนนี้นะคะ ต่างก็ตั้งใจฟังมากๆสำหรับท่านไหนที่พลาดงานสัมมนาก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่ายังมีการบันทึก เก็บรายละเอียดของงานสัมมนาเนี่ยเพื่อไปลงในช่องทาง Channel Atomy เป็นการให้สมาชิกทุกท่านได้รับฟังย้อนหลังกันด้วยนั่นเองนะคะ เราก็สามารถที่จะไป รับฟังกันได้ ซึ่งสำหรับวันนี้เองนะคะ ก็จะมีช่วงไฮไลท์สำคัญคือการบรรยายโดยท่าน Royal Master ซึ่งในแต่ละครั้งนะคะที่มีแขกรับเชิญมาในลักษณะแบบนี้จะถือได้ว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ แล้วก็รู้สึกประทับใจทุกๆครั้งในการสัมมนาเลยค่ะ หลังจากที่จบงานสัมมนาแล้ววันนี้จอยต้องมาปฏิบัติภารกิจพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีนัดกับลูกค้าสมาชิกในการที่จะไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ส่งของนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับการทำงานพื้นฐานแบบนี้ยังเป็นเรื่องจำเป็นนะสำหรับนักธุรกิจแบบเรานะคะ ก็ถือโอกาสในการที่จะไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ส่งของด้วยตัวเองกับสมาชิกที่อยู่ใน เส้นทางหรือว่าพื้นที่ที่ไม่ไกลจากสำนักงานใหญ่ของบริษัทอะโทมี่นั่นเองนะคะ ถือเป็นการไปเยี่ยมเยียน เมื่อเสร็จภารกิจแล้วกลับบ้านได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในภารกิจครั้งหน้าของจอยนะคะ